สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าอากาศแบบสดชื่นดีมากเลยวันนี้ ตอนนี้ผมอยู่ที่ด่านพรมแดนไทยกัมพูชานะครับ อยู่ที่ช่องอานม้า ตอนนี้นักท่องเที่ยวชาวไทยส่วนมาก ก็กำลังนั่งรอกันอยู่ครับตอนนี้ รอให้ด่านเปิดนะ เรามาถึงตอนแปดโมง แต่ว่าด่านเขาจะเปิด ตอน แปดโมงครึ่งนะครับ นี่ครับ กำลังมากันเยอะเชียว ครับเริ่มเยอะแล้ว เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดด้วยนะวันเสาร์ แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยแทบจะไม่มีคนเลยนะ คนน้อยมาก นี่ครับ พอมาถึงก็ จะมารอ นะครับ รอผ่านด่านนะครับ เขาตอนนี้ทุกคนก็มารอกัน มีทั้งแบบประชาชนทั่วไปแล้วก็คนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายนะครับ เดินให้ดูก่อนก็ได้
เห็นที่ไหนแล้วนะตาน่ะ
โน่นครับนี่นู่น ฝั่งทางนู้นก็ จะเตรียมข้าวของนะครับ เพื่อที่จะรอรับลูกค้าจากฝั่งประเทศไทย นี่นะครับ มีสัญญาณโทรศัพท์นะครับ เออ เป็นไงล่ะ <laughs> แต่บางคนก็มานั่งบ่นกันว่าไม่มีแต่ของผมใช้ได้ ตอนนี้ผมถึง ทดลองเป็นการทดลองไลฟ์สด YouTube ครั้งแรกด้วย ไม่รู้ว่าระบบเป็นยังไงนะครับ แต่เกิดว่าใครดูอยู่ เข้ามายังไงคอมเมนต์ให้รู้หน่อยละกันนะครับ ว่าสัญญาณภาพสัญญาณเสียงหรือว่า ระบบการไลฟ์ผ่าน YouTube เนี่ยเป็นยังไงบ้าง เพราะผมก็ยังไม่เคยเหมือนกัน นะครับ คนเริ่มเยอะแล้วนะ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ นะครับ อืม เขาจะมีพวกอาหารมีของป่า แต่ว่าช่วงนี้ อ่า ของที่เยอะก็คือตั๊กแตนนะครับ ตอนนี้ ตั๊กแตนเยอะมาก หลายๆคนนะครับ พ่อค้าแม่ค้าตั๊กแตน อืม อ่ะ เนี่ยพี่ๆคนนั้นเขาจะมีถุงมาใส่ตั๊กแตนด้วย มีใครต่อ ลุ้นคนนี้นะครับว่าเขาจะเข้าได้ไหมครับ เขาไม่ได้เอาบัตรมา <laughs> ใครบอก อ๋อ โอเค จัดป้ายนะครับ เราก็นั่งรอกัน รอกันต่อไป นี่มันเป็นจุดผ่อนปรนชั่วคราวนะครับ มันไม่ใช่ด่านถาวร มันก็จะเป็นแบบเนี้ย แล้วอยู่ในละแวกนี้นอกจากช่องอานม้าก็จะมีช่องตะอู ซึ่งช่องตะอูมันจะเป็นชายแดนไทยลาวนะครับ แต่ของสินค้า ราคามันจะแพงกว่ากว่าด่านนี้นะ อันนี้คือเขาบอกต่อๆกันมาว่ามันแพงกว่าจริงๆ จะจะซื้อบุหรี่อะไรพวกนี้เขาบอกว่าที่นี่มันถูก เดี๋ยวก็เข้าไปดูแหละวันนี้ ถ้าเกิดว่า พลังงาน เพียงพอนะครับ เดี๋ยวจะได้ให้ เห็นให้ดูกันนู่น ไกลลิบเลยนะ มันก็ไม่ไกลหรอกนะนะในกล้องมันอาจจะดูไกลครับที่ก็เดินไปประมาณสัก ไม่เกินห้าร้อยเมตรนะครับ ประมาณเนี้ย มันก็รอด่านเปิดแปดโมงครึ่งน่าจะให้ได้ถึงแค่ สี่โมงมั้งใช่ไหม เดี๋ยวผมเดินไปดูก่อน แต่เขามีป้ายห้ามถ่ายรูปด้วยนะ ผมก็เพิ่งเห็นนี่แหละ เออ แต่เราถ่ายวิดีโอ <laughs> เราไม่ได้ถ่ายรูป <laughs> แถไปเรื่อย โอเค ผมก็เห็นแบบเออใครเข้ามาเขาก็ถ่ายกันนะครับ ก็ คงไม่ได้มีอะไรที่เป็นสิ่งที่ต้องห้ามอะไรมากมายหรอกมั้งนะ แต่มันก็จะมีระเบียบมีกฎเกณฑ์นะครับ ตรงนะครับ เพราะเรื่องของบุหรี่เรื่องของอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีป้ายบอกว่า มีกฎระเบียบอะไรยังไงในการซื้อเข้าซื้อออกอะไรพวกนี้นะครับ นะครับ เป็นการนำเงินตรานะครับ เข้าออกในประเทศก็จะมีกฎระเบียบตรงหน้าด่านนะครับ บอก ก็ได้รู้เหมือนกัน โอเคครับผมเดี๋ยวยังไงเราติดตามด้านในนะครับ ว่าเป็นยังไงถ้าเกิดว่า มีสัญญาณอาจจะไลฟ์ให้ดู อีกครั้งหนึ่งถ้าไม่มีก็เดี๋ยวรอติดตาม